มาจ้า กระเพาะปลา สูตรเด็ด เนื้อแน่นๆ ว้าว สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ มาอีกแล้วเสียงเจ้าเจ้าน้องสาคนเก่าคนเดิม Hi everyone, how everyone doing? Hola, cómo estás? หนิงหาวสมาลาโคแขวข้องอาสุกเสมอมันเสมอมันเครือไหม ความเก็บใหญ่ใด ความไข่ใหญ่มีเด้อ พี่น้องสุขุสุขุนบ้านเฮาพอกันอีกแล้ว เสียงแจ้วแจ้วน้องสาริกาพลัดถิ่น จากดินแดนที่ราบสูง เมืองดอกคูณเสียงแคน ดินแดนบ้านเกิด มาเจอจรัสเซอร์เวอร์อยู่อเมริกานี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ตามน้องสาไปลงครัว แล้วไปเตรียมปรุง กระเพาะปลาแซ่บๆกันจ้ะไปจ้ะตามน้องสาไปลงครัวกันจ้า ดูจ้า ว้าว เดือดพล่านๆไก่สุกแล้วจ้า เรามาแยกอกไก่ นะคะ เอามา ก็เย็นแล้วเราก็จะมาฉีกเนื้ออกไก่กันนี่ เห็นไหมคะ เราได้เนื้อ เตรียมให้เย็นแล้วเรามาฉีก เสร็จแล้วเรามาแยกน้ำ ดำทุกสิ่งทุกอย่าง กรองเอาแต่น้ำได้แล้วจ้า น้ำซุปร้อนๆ ต้มน้ำไว้ให้เดือดนะคะ มาดู แล้วเราก็จะเอา กระเพาะปลาที่เฮา หั่นไว้ ลงมาลวก แล้วเราก็จะเติมเกลือไปนิดนึงนะคะ ลวกน้ำมัน ลวกน้ำข้าวเขาปิดฝาไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ นั่นไงนะคะ เดือดสักพักแล้วนะคะล้าง มันออก นกน้ำเย็นล้างนะคะ ล้างน้ำมันออกพี่น้อง ยำน้ำมันออก นกน้ำเย็น โอเคค่ะ น้ำมันล้าง เราก็จะทิ้งไว้ให้เขาสะเด็ดน้ำถ้าเรามาตั้งไฟให้เดือด เริ่มปรุงรสด้วย ซอสหอยนางรมนะคะ ใส่2ทัพพีไปก่อนด้วย ซอสปรุงรสฝาสีเขียวนะคะ อย่างละ2ทัพพี ไปด้วย ซีอิ๊วหวานเข้มข้นนะคะ จากนั้นเติมด้วยพริกไทยป่นนะคะ หอมหอมหอม คนๆให้เข้ากันนะคะ เรามาชิมรสชาติเบิ้ง แซ่บพอดีแล้วพี่น้อง ก็ปล่อยให้เขาเดือดสักพักนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่กระเพาะปลาลงไปต้ม ฝาไว้ให้เขาเดือดจ้ะ เนื้ออกไก่ที่เราออก พักไว้จนเย็นแล้วนะคะ ก็มาทำการฉีก ฉีกเป็นชิ้น เล็กๆอย่างนี้เลยค่ะ ขอเวลาน้องสาฉีกเนื้อไก่ก่อนเด้อ เป็นอันว่าเสร็จแล้วจ้า ทีนี้ก็จะมาขั้นตอนผสมแป้งนะคะ ก็จะมี แป้งมันสำปะหลังกับแป้งข้าวโพดปนกันนะคะ อย่างละเท่าๆกันนะคะ อย่างละครึ่งได้แล้วนะคะ แป้งมันสิงคโปร์กับแป้งข้าวโพดรวมกัน แล้วเราจะเอาน้ำสะอาดนะคะ เข้ากันนะคะ ไปเตรียมไปทำกันจ้า มาเบิ่งกัน ว้าวกระเพาะปลาสุกแล้ว เห็ดสดๆนะคะ มีเห็ดหอม เห็ดหูหนู แล้วก็เห็ดปวกขาวหน่อย หรือว่าเห็ดเข็มใหญ่พี่น้อง สดๆลงไปเลยจ้าหน่อไม้สไลด์เขาต้มไว้ใส่ลงไปเลย ว้าว ปิดฝาไว้ให้เห็ดสุกเด้อจ้าเด้อ ใส่ไข่นกกระทา ใส่เนื้อไก่ฉีกนะคะ ลงไปทั้งหมดเลยจ้า มาเด้อมาเด้อ เร่งไฟ โอเค ปล่อยให้เห็ดสุกสักนิดนะคะปิดฝาไว้ เห็นไหมคะ ที่มันกำลังจะเดือดร้อนๆอยู่นี่นะคะ เราก็จะใส่ แป้งมันลงไปพร้อม คนทีละนิดละหน่อยนะคะ เร่งไฟให้ร้อนๆนะคะ ค่อยๆคน ให้เขาเหนียวเหนียวเนิดๆใครอยากได้เหนียวเท่าไหร่ก็เอาตามใจชอบ ต้องคนไปพร้อมเรื่อยๆ เพื่อจะไม่ให้มันได้ติดหม้อนะคะ แป้งก็สิบ่ได้ติดหม้อ กระเพาะปลา คนคน คนนะคะ พูดนะเหนียวดีขนาดตึง โอเคจ้าเราก็ปิดฝาเขาไว้นะคะ ได้แล้วกระเพาะปลา เสดอเสดอพี่น้องเอ้ยหมอใหญ่หมอยักษ์เนื้อแน่นๆไป เสร็จแล้วไปกินกันเลยจ้า ได้แล้วจ้าคุณ กระเพาะปลาว้าว มาจ้ามาจ้า
She wants to see the smoke.
เลิก โอ้ มาจ้ามาจ้า ฮ้อน อายห่วยห่วย มา เสิร์ฟเลยจ้า ตักเสิร์ฟตัวเองนี่แหละพี่น้อง กินเบิดบ่น้อถ้วยใหญ่ถ้วยยักษ์ค่ะนี่ คุณหมอสั่งพี่น้องเอ้ยนางอยาก นางเลิกการมาแล้วนางก็สิมากินพี่น้องเอ้ย ไปกินกันจ้ะ โอเคค่ะคุณผู้ชมได้แล้วจ้ะกระเพาะปลาฮ้อนๆปรุงรสด้วยนี้เลยจ้า เห็นบ่ น้องสาวบ่มักแบบเป็นอัน น้ำมันพี่น้อง ใส่ หอม ผักชีโรยหน้า ใครอยากมักแต่ผักชีก็เอาแต่ผักชีแต่ว่าน้องสามักก็มีหอมบัวนำพี่น้อง รสชาติเพิ่มรสชาตินะคะ มะนาวลงไป กระเทียมเจียว น้องสามักเจียวแห้งๆพี่น้อง บ่มักมีน้ำมันลอย เพิ่มรสชาติความหอม จืดจ้าด สองบวงเลยว่ามื้อนี้ ตายแล้วเนาะบาดนี้ค่อย ใส่พริกไทยป่นลงไปน้ำจวดจัดกระเพาะปลาซ้ำบักใหญ่บักยักษ์น้ำน้องสา ก่อนอื่นนะคะ เติมด้วย สมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะบำรุงและบำบัดได้ด้วยจ้ะ หอม มา จวดจัดกระเพาะปลาซ้ำยักษ์เด้อพี่น้องเอ้ยกินเบิดมาเนาะ คนๆเข้ากันบาดนี้พี่น้อง โอ้คุณหมอเอ้ยนางสั่ง นางเฮ็ดเวียกอยู่ มื้อแลงมานางก็สิมากินพี่น้อง น้ำซุปเข้มข้นพี่น้องเอ้ย ฮ้อนอยู่พี่น้อง แซ่บ พอดีพอดีที่เขาต้องการฮ้อนอยู่ มาจ้า อ่ะ ฮ้อน มา กระเพาะปลาคันบ่กินยามฮ้อน มันบ่แซ่บพี่น้องมาไข่นกกระทา กระเพาะปลาเด้งๆมาแซ่บนำกันเด้อ เผ็ดพองฮ้อนมา กระเพาะปลาเด้งๆไข่นกกระทา มาฮ้อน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 แซ่บ คัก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 มา เผ็ดดีขนาด เบิ่งกระเพาะปลาเด้งๆ ไข่นกกระทาก็เด้งๆ มา ไก่เป็นโตมันบ่นัวจั่งใดพี่น้อง มาจ้า ปลาเด้งๆ มาจ้า ไข่นกกระทาก็เด้งๆ อ้าว สุดยอด แซ่บคักเสดิร์ดเสดิร์ดพี่น้องเอ้ย เกลี้ยงคือแล้ว มามามา กระเพาะปลาเด้งๆ เบิ่ง ไข่นกกระทาก็เด้งๆ พี่น้อง มา กระเพาะปลาเด้งๆ มาจ้า เกลี้ยงแล้วพี่น้อง โอเคนะท่านผู้ชม น้องสาก็อยากให้คุณผู้ชมมีแต่ความสุขสนุกสนาน คิดสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง หวังสิ่งใด ขอให้ได้ดังหวัง หลับให้ได้เงินหมื่น ตื่นให้ได้เงินแสน แบมือไปให้ได้แก้วมณีโชติ โชคฮ้ายอย่าได้มาพาน มารฮ้ายอย่าได้มากำกาย บ่เจ็บบ่จน ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ I wish everyone healthy and success. Get everything you want that your heart desire. รักนะคะทุกคน Love you. แล้วพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย See you guys next time.